ร่วมจัดไปโดย ยามาฮ่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Sport Mafia ค่ะ ถ้าพูดถึงนักเทนนิสที่หลายหลายคนต้องนึกถึง นั่นก็คือเซรีนาวิลเลียมส์เป็นนักเทนนิสอดีตมือหนึ่งของโลก ชาวสหรัฐอเมริกาที่ปัจจุบันเป็นคุณแม่มีลูกน้อยสุดน่ารัก ส่วนขวัญใจของหนุ่มๆหลายหลายคน ก็ต้องเป็นมาเรียชลาโปวา นักเทนนิสสาวสวยชาวรัสเซีย และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเอเชีย นั่นก็คือนาโอมิ โอซากะ นักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของโลกชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ล่าสุดมีอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากที่สุด และที่สำคัญอายุน้อยกว่านาโอมิอีกต่างหากค่ะ
ตอนคุณอายุ ยี่สิบ คุณทำอะไร เราเชื่อว่าหลายคนยังเรียนอยู่ชั้นปีที่สองหรือปีที่สามในมหาวิทยาลัย บางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเพื่อหาค่าเทอม และก็เชื่อว่าคงมีบางคนที่ยังไม่มีจุดหมายที่แน่ชัด แต่เธอคนนี้มาแรงระดับท็อป สิบ ของโลกในวัยเพียง ยี่สิบ อารีนา ซาบาเลนกาด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนพร้อมกับพลังการเสิร์ฟที่ดุดันของสาวชาวเบลารุส เธอคือสายโหดที่แท้จริง แม้ว่าคุณพ่อของเธอจะเป็นนักกีฬาฮอกกี้แต่ไม่เคยปิดกั้นว่าเธออยากจะเล่นกีฬาอะไร จุดเริ่มต้นของเทนนิสสำหรับเธอมันเรียบง่ายมาก แค่วันธรรมดาวันหนึ่งเธอได้นั่งรถไปพร้อมกับพ่อและเผอิญพ่อของเธอขับผ่านสนามเทนนิสพอดีจึงชวนเธอลงไปเล่นหลังจากได้ลองเธอก็ตกหลุมรักเทนนิสทันทีเธอยอมรับเลยว่าสไตล์การหวดของเธอคือโหด ซึ่งเธอมีคติประจำตัวว่าเธอจะต้องตั้งใจและใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกๆแมตช์ไม่ว่าจะเป็นแมตช์เล็กหรือใหญ่และที่สำคัญต้องกล้าฝัน เกิดปีเสือจึงโหดและแกร่งดังเสือ นอกจากความแกร่งในการหวดของสาววัย ยี่สิบ คนนี้เธอไม่ได้ใช้แค่พละกำลังในการต่อสู้หาชัยชนะแต่เธอจะคอยสังเกตว่าเธอควรจัดเต็มช่วงไหน และเพียงแค่เจ็ดปีในระดับอาชีพเธอก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นมืออันดับเก้าของโลกและจากการจัดอันดับล่าสุดเธอได้เป็นนักเทนนิสอายุน้อยที่สุดที่ติดหนึ่งในสามสิบอันดับแรกของโลกอีกด้วย แรงแบบมีปัญญาอนาคตมือหนึ่งของโลกคงไม่ใช่เรื่องยาก